วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.ณ วัดถาวรวราราม กาญจนบุรี วัดยวน อำเภอเมือง กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีเปิดอนุสาวรีย์ พร้อมทั้งกล่าวสุนทรพจน์เพื่อรำลึกถึงแรงงานชาวเอเชียที่เสียชีวิต ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะพม่า โดยมีพณดาโตโจจี แซมูเอล เอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆ ทหารผ่านศึก และครอบครัวเชลยศึกจากหลากหลายประเทศเข้าร่วมพิธี จังหวัดกาญจนบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า เพื่อลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลทางรถไฟสายมรณะ ถูกสร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ทหารสัญชาติอังกฤษ อเมริกัน ฮอลันดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ประมาณ 60,000 คน รวมถึงแรงงานชาวเอเชียได้แก่ชาวจีน ยวน ชวา มาลายู ไทย พม่า และอินเดีย จำนวนกว่า 300,000 คน ซึ่งเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงต้องสร้างสะพานขึ้น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายแห่งนี้ เชลยศึกหลายพันคนต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ การทำงานหนักและการถูกคุมขัง หลายคนต้องเสียชีวิตลงจนมีคำกล่าวว่าหนึ่งไม้หมอนคือหนึ่งชีวิตของเชลย ปัจจุบันทางรถไฟสายมรณะและสะพานข้ามแม่น้ำแควได้กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี และได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ จังหวัดกาญจนบุรี จึงดำเนินการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นประจำทุกปี เพื่อแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นถึงความโหดร้าย ความเสียหายและความทุกข์ยากในสมัยสงครามโลกครั้งที่2และให้เห็นความสำคัญของการสร้างสันติภาพ รวมทั้งรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของพันโทบุญผ่องสิริเวชพันธ์และครอบครัวซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเชลยศึก จนทำให้ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากชาติสัมพันธมิตร และได้รับฉายาว่า The Kind Lions การสร้างอนุสาวรีย์ Hero Stone ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงแรงงานชาวเอเชียที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ไทยพม่าเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2และเมื่อสงครามสิ้นสุด การสูญเสียถูกจดจำและพูดถึงด้วยหลุมศพ พิพิธภัณฑ์และพิธีรำลึก แต่นั่นเป็นความทรงจำที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับ ในทางกลับกันแรงงานชาวเอเชียกลับไม่ได้รับการรำลึกหรือจดจำ สิ่งที่พอเป็นที่จดจำรำลึกมีเพียงสุสานของวัดถาวรวราราม ที่มีสถูปบรรจุกระดูกของแรงงานผู้เสียชีวิตในช่วงของการก่อสร้างทางรถไฟ โดยเป็นการรวบรวมซากกระดูกของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นแรงงานเอเชียเมื่อปีพุทธศักราช 2491
Inputs have been invaluable in driving it forward.
3, 2, 1. 2, 1. 3, 2, 1. Okay. 3, 2, 1, 2, 1. 3, 2, 1.
Just a few minutes to finish.
การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมจับมือกลุ่มเครือข่ายร่วมค้าไทยเมียนมาผลักดันโครงการรถไฟ คณะผู้บริหารบจก.เวสต์โคสต์เอนจิเนียริ่งและคณะผู้ลงทุนร่วมค้าประเทศเมียนมา คณบดีคณะระบบรางและการขนส่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมสำรวจพื้นที่ก่อสร้างสถานีขนส่งสินค้าระบบรางและสถานีก่อสร้างท่าเรือกาญจนบุรีในโครงการของบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักต์จำกัดคณะร่วมทุนลงดูพื้นที่จริงพร้อมผลักดันโครงการปลายปี 2567 เตรียมพร้อมลงเสาเอกหลังการรถไฟแห่งประเทศไทยส่งเอกสารการอนุญาตให้พื้นที่แล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักต์จำกัดคณะกลุ่มร่วมทุกฝ่ายไทยประกอบด้วยนายวันชัยพยัคฆ์เกษมนายพัฒนาชัยวงศ์งามนายเศรษฐรัตน์เลือดสกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมดร.ตินธีรกุลโตมรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานคุณขจรศิวรังสรรค์หัวหน้าหน่วยธุรกิจวิศวกรเหล็กรางรถไฟคุณสมยุทธเรือนงามที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะร่วมทุนชาวเมียนมากลุ่มนักธุรกิจชาวเมียนมาได้เดินทางลงดูพื้นที่ก่อสร้างสถานีขนส่งระบบรางและสถานที่ก่อสร้างท่าเรือบกกาญจนบุรีบริเวณสถานที่ก่อสร้างสถานีวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโอกาสนี้คณะทั้งหมดได้เดินทางไปยังอำเภอสังขละบุรีดูพื้นที่เส้นทางเพื่อเตรียมในการพัฒนาใช้เส้นทางรางรถไฟจากกาญจนบุรีออกไปยังประเทศเมียนมาจะช่วยในการขนส่งสินค้าต่างๆระหว่างสองประเทศสะดวกยิ่งขึ้นเมื่อโครงการนี้สำเร็จเนื่องจากปัจจุบันสินค้าภาคเกษตรของเมียนมาผลผลิตกำลังออกมากสินค้าต้องผ่านออกไปยังประเทศต่างๆโซนเอเชียและโซนยุโรปเช่นประเทศจีนเวียดนามระยะขนส่งทางยาวหากโครงการนี้สำเร็จจะลดระยะทางการขนส่งได้มากกว่าและปัจจุบันนี้ขนส่งแบบโลจิสติกด้วยการขนส่งด้วยรถยนต์ขนาดใหญ่กำลังเกิดปัญหาจากเส้นทางยังไม่สะดวกรถขนาดใหญ่ได้ก่อปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่และกระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากสำหรับบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักต์จำกัดได้เตรียมจัดทำโครงการไว้3อย่างคือเส้นทางรถไฟเส้นทางเรือบกและเส้นทางอากาศโดยเตรียมสถานที่ไว้พร้อมหมดแล้วทุกด้านแต่การดำเนินการต้องให้เวลาแต่จะเริ่มเส้นทางรางรถไฟก่อนเป็นอันดับแรกบริเวณสถานี บ้านวังเย็น เพื่อเป็นคลังสินค้าก่อนนำเข้าและออกไปยังประเทศต่างๆ คือเมียนมา เวียดนาม ลาว จีน มาเล และประเทศสิงคโปร์ ซึ่งบริเวณสถานีบ้านวังเย็นจะมีครบทั้งด่านศุลกากร สามารถตรวจสอบสินค้าเข้าออกได้ทันที โอกาสนี้กลุ่มร่วมทุนชาวเมียนมาได้ร่วมประชุมรับฟังการร่วมทุนของบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักส์จำกัดในครั้งนี้แล้วต่างก็พอใจเตรียมจับมือเพื่อผลักดันโครงการคลังสินค้าบริเวณสถานีวังเย็นซึ่งเป็นจุดที่ดีที่สุด สามารถนำสินค้าส่งไปยังจีน ลาว เวียดนาม มาเล และประเทศสิงคโปร์ทุกช่องทาง สามารถเชื่อมต่อนำมาเปลี่ยนถ่ายได้สะดวกที่สุด ซึ่งปัจจุบันสินค้าเข้ามาจากเมียนมาเช่นยางพาราผลผลิตกำลังออกมามาก เข้ามาเป็นแท่ง ดังนั้นก่อนจะนำส่งออกไปยังประเทศใดเราสามารถนำมาแปรรูปก่อนหลายรูปแบบหากโครงการนี้สำเร็จการส่งออกจะใช้เวลาที่เร็วมากกว่าถึง 3 เท่าในการนำสินค้าออกไปในแต่ละประเทศ เส้นทางรถไฟเสร็จ ถนนมอเตอร์เวย์ทุกเส้นทางมีครบหมดแล้ว จะเปิดใช้งานปลายปี 2568 สินค้าสามารถส่งไปยังจุดใหญ่ๆ เช่นที่จังหวัดอยุธยาต่อไปและแหลมฉบัง ขณะบรรยากาศบริเวณด่านเจดีย์3องค์วันนี้คึกคักรถบรรทุกขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ของพม่า ข้ามแดนเข้ามาขนถ่ายสินค้าบริเวณด้านข้างวัดพระเจดีย์3องค์โดยมีแรงงานชาวเมียนมาช่วยกันขนถ่ายสินค้าจากรถบรรทุกของผู้ประกอบการชาวไทยขึ้นไปยังรถบรรทุกของผู้ประกอบการชาวเมียนมา โดยสินค้าที่ส่งออกมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค รวมทั้งสินค้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกประมงและน้ำมัน โดยปลายทางสินค้าส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของเมียนมาเช่น เมืองมูโด่ง มะละแหม่ง และย่างกุ้ง ทั้งนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวในประเทศเมียนมามีความไม่สงบภายในประเทศผู้ประกอบการขนส่งสินค้าไม่สามารถขนส่งสินค้าได้ตามจุดผ่านพรมแดนต่างๆได้ทำให้จุดผ่อนปรนทางการค้าและท่องเที่ยวด่านเจดีย์3องค์ผู้ประกอบการหันมาขนส่งสินค้ากันเป็นจำนวนมากกว่าที่ผ่านมาตนเองไม่ได้นิ่งนอนใจได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะขอเจ้าหน้าที่มาช่วยงานผ่านพิธีการศุลกากรเพื่อรองรับงานของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าในส่วนของไตรมาสแรกปี 2567 สินค้าที่นำส่งออกส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังสุราน้ำมันเชื้อเพลิงและของเบตเตอร์เล็ตทั่วไปมูลค่า 3 เดือน 1,200 ล้านบาทเก็บภาษีเข้ารัฐได้ 40 ล้านบาทต่อปีกรมธนารักษ์เมินพิจารณาถอนสภาพที่ราชพัสดุ 3.5 ล้านไร่ตามข้อปรึกษาหารือของสส.ศักดาวิเชียรศิลป์ทำประชาชนอดลืมตาอ้าปากได้วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นายศักดาวิเชียรศิลป์ สส.กาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขต 4 กล่าวว่าหลังจากที่ผมได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวกาญจนบุรีเขต 4 อำเภอห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปรือ และบ่อพลอย เลือกให้เข้าไปเป็นผู้แทนในสภาเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาปากท้อง รวมทั้งปัญหาที่ดินทำกินให้กับประชาชน ที่ผ่านมาผมได้เสนอข้อปรึกษาหารือในที่ประชุมผ่านสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปถึงกระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ให้พิจารณาถอนสภาพหรือยกเลิกที่ราชพัสดุให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่ตนเองถือครองและทำมาหากินมาอย่างยาวนานซึ่งพระราชกฤษฎีกาพุทธศักราช 2481 รัฐบาลสมัยนั้น ได้ก่อสร้างโรงงานกระดาษจึงมีพรดประกาศให้พื้นที่ประมาณ 3 ล้านไร่เศษในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีเพื่อสงวนหวงห้ามไม่ให้เอาไว้ป้อนเข้าโรงงานกระดาษเพื่อผลิตเป็นเยื่อกระดาษออกมาจนถึงขณะนี้ผ่านมาถึง 86 ปีแล้วปัจจุบันโรงงานกระดาษได้ปิดกิจการมาแล้วประมาณ 50 ปีแต่พรดสงวน หวงห้ามไม่ให้ยังคงอยู่ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ลำบากพื้นที่สงวนหวงห้ามไม้ไผ่ปัจจุบันกลายเป็นชุมชนเมืองไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังและอื่นๆของประชาชนไปแล้วการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินในท้องที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอวังขนายอำเภอบ้านทวนและอำเภอวังกะจังหวัดกาญจนบุรีพุทธศักราช 2481 เพื่อประโยชน์ในราชการทหารมีแนวเขตที่ดินตามแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัดประกอบด้วย 1 ที่ราชวัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่กจ 209 อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงบางส่วนอำเภอไทรโยคบางส่วนอำเภอพนมทวนบางส่วนอำเภอบ่อพลอยอำเภอห้วยกระเจาอำเภอด่านมะขามเตี้ยบางส่วนและอำเภอศรีสวัสดิ์เนื้อที่ประมาณ 3 ล้านไร่และ 2 ที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่รบ553 อำเภอสวนผึ้งและอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเนื้อที่ประมาณ 500,000 ไร่ จากข้อปรึกษาหารือเพื่อให้กรมธนารักษ์พิจารณาการถอนสภาพหรือยกเลิกที่ราชพัสดุให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานายสมมาตรมณีทยานรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมธนารักษ์ได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ากรมธนารักษ์ได้มีการตรวจสอบที่ราชพัสดุในกรณีที่ผมได้ปรึกษาหารือให้พิจารณาถอนสภาพหรือยกเลิกที่ราชพัสดุให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใช้ประโยชน์ในที่ที่ของตนเองพบว่าได้มีการตรวจพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินในท้องที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอวังขนายอำเภอบ้านทวนและอำเภอวังกะจังหวัดกาญจนบุรีพุทธศักราช 2481 เพื่อประโยชน์ในราชการทหารที่ดินดังกล่าวจึงมีสถานะเป็นที่ราชพัสดุตามพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุพุทธศักราช 2562 มาตรา 6 วงเล็บ 3 กรมธนารักษ์ได้มีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ราชพัสดุดังกล่าวดังนี้กรณีที่ไม่มีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์และประสงค์ที่จะขอเช่าให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยวิธีการจัดให้เช่าตามกฎหมายว่าด้วยที่ราชพัสดุโดยได้รับความยินยอมจากหน่วยงานผู้ครอบครองใช้ประโยชน์คือกองทัพบกและกรณีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์ให้ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินในเขตที่ราชพัสดุตามมาตรการของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเรื่องการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลที่อยู่ในที่ดินของรัฐนายศักดาวิเชียรสิงห์กล่าวว่าที่ดินควรแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนที่1ที่ดินที่ทางราชการยังใช้ประโยชน์อยู่ก็ไม่ควรไปเพิกถอนปล่อยให้ราชการได้ใช้ประโยชน์ต่อไป ส่วนที่ 2 พื้นที่ภูเขาที่มีสภาพเป็นป่าอยู่ควรสงวนเอาไว้เป็นที่ราชพัสดุเพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียวและเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารต่อไป และส่วนที่ 3 พื้นที่ที่ประชาชนถือครองและใช้ประโยชน์ควรจะเพิกถอนและออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดให้ประชาชนไปเลยเพื่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจที่ผ่านมานโยบายของรัฐบาลทุกรัฐบาลจะจัดที่ดินทำกินให้กับประชาชนไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนมาขับไล่หรือไล่จับประชาชนยิ่งรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งควรสนับสนุนให้ประชาชนได้มีที่ดินทำกินเพื่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจต่อไป SCGP ไทยเคนเปเปอร์วังขนายจัดกิจกรรมฟื้นน้ำสร้างป่าพัฒนาชีวิตเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาตามโครงการรักภูผามหานทีสร้างฝายชะลอน้ำวันที่ 29 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.ณ ป่าชุมชนบ้านหนองโป่งหมู่ที่ 4 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายนพพล สุกิจปราณีนิต นายอำเภอท่าม่วงเป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างฝายชะลอตามโครงการรักภูผามหานทีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษา โดยมีนายวชิรวิทย์ ชิ้นปิ่นเกลียว หัวหน้าหมวดชุมชนสัมพันธ์ กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนายจตุรงค์ ญาติฟุง Manager สังกัด Managing Director Office นายอภิชิต เปล่งรัศมีผู้จัดการโรงงานไทยเคนเปเปอร์ท่าม่วง นายวิบูลย์เจริญพร นายกเทศมนตรีตำบลม่วงชุม กำนันผู้ใหญ่ โรงโม่หินศิลาสมบูรณ์ อุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่และพนักงานไทยเคนเปเปอร์ จิตอาสาและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม นายนพพล สุกิจปราณีนิตนายอำเภอท่าม่วงกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนและประชาชนจิตอาสาที่ร่วมกันทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอจำนวน 20 ฝาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นนำประชาชนจิตอาสาร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างความสมดุลและความชุ่มชื้นคืนสู่ธรรมชาติ และเพื่อป้องกันการกัดเซาะพังทลายของภูเขาและเป็นที่กักเก็บน้ำให้สัตว์ป่าได้ดื่มกินสืบต่อไป
โอ้นี่แม่ยกก้อนนู้นเลยอ่ะ เนี่ยให้พี่แขกเขายกก็ได้
ก็เข้าข้ามกัน ต้นใหญ่จะขึ้นยังจ้า
ไหนเติม ระวังระวัง
ได้ถ่ายแน่เลยป้าเนี่ย ได้ถ่ายแน่
ไม่เป็น ไอ้อย่างนี้มั้งเว้ย
ใช่อันน้อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอแล้ว
กี่คนเนี่ยสองคน
เรียงให้ดีเรียงให้ดีคนไปตักได้ยัง อันเล็กเนี่ยอันใหญ่ไม่เอา นั่นแหละปึ๊บ
นี่มันโอ้โหทะเลาะหนา
แหวกตรงน่ะ
เน้นมา
เอาเลยครับเอาเลย
เน้นมาด้านหน้า
ไหม พร้อมกันนะ นะเอาหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอา พลิก เอาพลิก
จริงๆ
เข้าไปดิ ตอนนั้นน่ะ กันใหญ่น่ะ เฮ้ยตรงนี้หินไม่ค่อยมีเว้ยเฮ้ย ปัญหาเกิดแล้ว ไม้มือใส่มันตรงมือ
ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนเราจะนำแพทย์เฉพาะทางเข้าไปให้ถึงโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี NBT กาญจนบุรีทันตแพทย์หญิงลัคนากิติวโรดมรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีให้สัมภาษณ์โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีในรายการคุยหลังข่าว NBT กาญจนบุรีร่วมรายการกับผู้ประกาศข่าวคุณพิษณุสรยางสูงโดยมีคุณสาวิตรีบุญครองหัวหน้าฝ่ายข่าวและรายการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จิตอาสาในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์บริการคัดกรองและตรวจรักษาโรคที่สำคัญเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์เฉพาะทางออกหน่วยคัดกรองตรวจรักษาในกลุ่มโรคที่ยากและซับซ้อนระดับทุติยภูมิและตติยภูมิพร้อมส่งต่อรักษายังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการทางการแพทย์ในโครงการพาหมอไปหาประชาชนในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 ที่โรงเรียนเลาขวัญราชบำรุง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จัดบริการ 21 คลินิกเฉพาะทางได้แก่ คลินิกมะเร็งปากมดลูก คลินิกมะเร็งลำไส้ คลินิกโรคผิวหนัง คลินิกมะเร็งตับ คลินิกจิตเวชและยาเสพติด คลินิกหูคอจมูก คลินิกชันสูตร นิติเวช คลินิกอาชีวเวชกรรม คลินิกเทคนิคการแพทย์ คลินิกผ่าตัดไส้เลื่อน คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนจีน คลินิกโรคหัวใจ คลินิกจักษุ คลินิกส่งเสริมพัฒนาการเด็ก คลินิกทันตกรรม คลินิกปฐมภูมิ ตรวจโรคทั่วไป คลินิกมะเร็งเต้านม คลินิกคัดกรองวัณโรค ตรวจสมรรถนะปอด ให้บริการตรวจคัดกรอง รักษาและส่งต่อไปยังสถานพยาบาลในเครือข่าย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถติดต่อเข้ารับบริการได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ที่โรงพยาบาลเลาขวัญหรือโรงพยาบาลใกล้เคียง โทร 034576050 หรือ 0863272327 พาหมอไปหาประชาชนแอดเลาขวัญ แฮชแท็กพาหมอไปหาประชาชนที่จังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่ชายแดนห่างไกลได้รักษากับแพทย์เฉพาะทาง สารวัตรใหญ่องค์พระห่วงสภาพอากาศร้อนจัดและประชาชนระวังเกิดฮีทสโตรกไฟไหม้ วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 พันตำรวจโทนพดล พุทธเปลี่ยน สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรองค์พระ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดเผยว่า ปัจจุบันสภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดจึงฝากไปถึงประชาชนในพื้นที่ดูแลสุขภาพตามคำแนะนำของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพราะอากาศที่ร้อนอาจจะทำให้เกิดภาวะโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกได้ตลอดเวลา นอกจากต้องเฝ้าระวังสุขภาพของตนเองแล้ว อยากจะประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนให้ช่วยกันเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอัคคีภัยด้วย โดยเฉพาะจุดที่มีหญ้าขึ้นอยู่ตามริมถนน รวมทั้งภายในบริเวณบ้านที่มีหญ้าหรือใบไม้แห้ง เพราะจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดอาจจะทำให้หญ้าและใบไม้ติดไฟขึ้นมาได้ และที่สำคัญขอให้ผู้ที่สูบบุหรี่อย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงกับพื้นที่มีหญ้าหรือใบไม้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะก้นบุหรี่ที่ยังไม่ดับจะกลายเป็นต้นเพลิงอย่างดี ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 16:30 น.ในระหว่างที่พันตำรวจโทสำราญเลื่อนเพลิกสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรองค์พระพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์ออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายรวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเมื่อไปถึงท้องที่หมู่ที่ 9 ตำบลองค์พระอำเภอด่านช้างปรากฏพบกลุ่มควันที่กำลังเกิดจากไฟไหม้บริเวณดงหญ้าแห้งข้างบ้านเรือนประชาชนเพื่อเป็นการป้องกันเหตุเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรองค์พระจึงได้ร่วมกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าวจัดหาน้ำมาดับไฟโชคดีที่สามารถดับเอาไว้ได้ทันเวลาไม่เช่นนั้นอาจจะลุกลามไปไหม้บ้านเรือนของชาวบ้านก็เป็นได้
เนี่ยเข้ามานี่นะฮะ อย่างนี้น่าเสียวนะ